อ่าสวัสดีค่ะเด็กทุกคนในคาบนี้เป็นคาบวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของเราอ่าสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องตำแหน่งระยะทิศของเราไปแล้วใช่ไหมลูกดูของเด็กๆได้เลยในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตำแหน่งระยะทิศเด็กๆจำได้ไหมว่าตำแหน่งคือคำที่บอกที่อยู่ของสิ่งต่างๆว่าอยู่ที่ใดเช่นข้างบนข้างล่างข้างๆตรงกลางข้างหน้าข้างหลังใช่หมดเลย และคำบอกระยะมีแค่สองคำก็คือใกล้กับไกลแค่นั้นดังนั้นและอีกอันนึงก็คือมีทิศทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันตกอ่าดังนั้นเราจะยึดทิศเหนือเป็นหลักเวลาทำแผนที่หรือแผนผังดูอะไรก็ช่างเขาจะยึดทิศเหนือเป็นหลักต้องหาทิศเหนือให้เจอทีนี้สัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้เรียนเรื่องตำแหน่งความสัมพันธ์ของตำแหน่งระยะและก็ทิศไปแล้วสัปดาห์นี้ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าของเราเราก็จะเรียนเรื่องแผนผัง แผนผัง ก็คล้ายๆแผนที่แผนผังที่เด็กสังเกตในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าของตัวเองนี่คือแผนผังของของห้องเรียนหนึ่งห้องสมมุติว่าเป็นห้องเราแผนผังก็คือการย่อภาพ ของสิ่งของต่างๆให้มาอยู่ในพื้นผิววัสดุราบก็คือเหมือนอะไรกระดาษของเราในลักษณะที่เรามองไปแล้วอยู่อะไรลูกในมุมสูงเหมือนเรามองมาจากบนฟ้าแล้วเรามองมาข้างล่างดังนั้นเราจะเห็นอะไรลูกเราจะเห็นเหมือนเป็นแถบเป็นหลังคาข้างบนอย่างเดียวดังนั้นเหมือนเราดูแผนที่เราก็จะมองเห็นหลังคาหลังคาตึกหนึ่งหลังคาตึกสองหลังคาตึกสามเวลาเราวาดใช่ไหมลูกอ่าแต่ถ้าเราวาดภาพไปตรงๆเนี้ยเห็นไหมเราก็ต้องวาดตัวตึกใช่ไหมแต่ถ้าเราวาดแผนผังเราจะวาดแต่ข้างบน ดังนั้นมันก็จะมีสัญลักษณ์ที่ใช้วาด ก่อนที่เราจะไปวาดแผนผังหรือรู้จักวิธีการวาดแผนผังเราต้องรู้จักวิธีการอ่านแผนผัง การอ่านแผนผังเราต้องเริ่มจากการสังเกตทิศอย่างแรกแล้วแปลสัญลักษณ์ที่ปรากฏบนแผนผังและหาตำแหน่ง ระยะทิศของสิ่งต่างๆเช่นนะเด็กๆดูในของตัวเอง ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เด็กๆสังเกตเส้นสีดำแถบยาวเป็นกระดานดำข้างหน้าห้องเด็กสังเกตว่าทิศที่อยู่ข้างบนเห็นไหมมันชี้ขึ้นไปลูกศรชี้ไปข้างบนคือทิศเหนือ เห็นไหมลูกดังนั้นทิศเหนือก็จะอยู่ข้างบนดังนั้นกระดานดำก็อยู่บนทิศเหนือ ข้างๆกระดานก็จะมีป้ายนิเทศมีประตูอยู่ทางซ้ายเห็นไหมลูกโต๊ะครูก็อยู่ทางขวา ข้างๆโต๊ะครูก็มีหน้าต่างสามบานเห็นไหมลูกโต๊ะนักเรียนก็จะมีกี่โต๊ะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกโต๊ะนักเรียนก็มีสิบหกโต๊ะทั้งหมดและชั้นวางหนังสือก็จะอยู่หลังห้องถูกไหมลูกนี่คือหน้าห้องคือกระดานดำดังนั้นชั้นวางหนังสือกับชั้นวางของก็อยู่หลังห้องพร้อมกับถังขยะเด็กดูของตัวเองได้เลยอ่า ทีนี้เด็กๆดู การเขียนแผนผังวิธีการเขียนแผนผัง อ่า ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะ ตอนนี้นะ อ่าหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกการอย่างแรกที่เราจะเขียนแผนผังได้เหมือนเราจะวาดรูปสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราต้องไปดูก่อนหรือว่าสำรวจเช่นเราจะวาดรูปแผนผังห้องเรียนชั้นเกรดวันเราก็ต้องไปดูก่อนว่าในห้องเรียนของเกรดวันมันมีสิ่งของอยู่ตรงไหนบ้างถึงเราจะวาดแผนผังถูกไม่ใช่เราไม่รู้เลยว่าห้องเกรดวันมีโต๊ะนักเรียนกี่โต๊ะโต๊ะครูอยู่ตรงไหนถังขยะอยู่ตรงไหนกระดานดำอยู่ตรงไหนเราจะไปวาดได้ยังไงเราวาดไม่ได้ดังนั้นขั้นที่หนึ่งเราต้องสำรวจ ขั้นที่สองเราต้องไปวัดว่าขนาดห้องเรียนของเราประมาณนี้เราจะวาดรูปประมาณไหน ขั้นตอนที่สามเราก็เขียนแผนผังลงในวัสดุพื้นผิวเรียบของเรา ส่วนขั้นตอนที่สี่เราก็จะมาตรวจสอบตรวจสอบว่า ตรงที่เราวาดตรงไหนตรงไหนตรงไหนมันถูกต้องหรือเปล่าไม่ใช่ถังขยะอยู่หลังห้องแต่เรามาวาดเอามาวาดอยู่หน้าห้องเห็นไหมลูกดังนั้นก็คือไม่ถูกนั่นคือขั้นตอนสุดท้ายเราต้องตรวจสอบ ทีนี้เด็กๆดู อ่าการ การอ่านแผนผังที่ครูบอกว่าอย่างแรกเราต้องหาทิศก่อนเขายึดทิศเหนือเป็นหลักอันที่สองเราจะสังเกตสัญลักษณ์เด็กๆสังเกตในของเด็กๆในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็ได้ เขาจะใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้า กับสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็สี่กับวงกลมเพื่อที่จะอะไรวาดแผนผังเพราะมันจะได้อะไรอ่านง่ายแล้วก็จะเขียนได้ง่ายด้วยเห็นไหมลูกนั่นคือการเขียนแผนผังและทีนี้เด็กๆก็จะต้องสรุปข้อมูลและสามารถอ่านแผนผังได้ ทีนี้เด็กดูในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าของเด็กๆ อ่าหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดแบบฝึกหัดนะ เราจะเริ่มแบบฝึกหัดเลยเพราะว่าอ่าหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเด็กๆดู เขาจะมีแผนผังห้องเรียนให้หนึ่งห้อง เด็กจะสังเกตสีเหลืองก็คือคือโต๊ะครูวิภาวีใช่ไหมลูกข้างหน้าห้องก็คือกระดานดำทิศเหนือคือชี้ไปข้างบนของเด็กเองหน้าต่างมีสามบานซ้ายมือเด็กสังเกตไหม มีโต๊ะฝ้ายโต๊ะนีน่าโต๊ะบิ๊กโต๊ะภูผาโต๊ะลูกเกดโต๊ะเหมยโต๊ะสันติโต๊ะอาชิแล้วก็โต๊ะเมโต๊ะปีใหม่โต๊ะปัญญาเห็นไหมลูกทางขวามือของห้องก็คือจะมีป้ายนิเทศอยู่กับประตู หลังห้องก็จะมีชั้นวางหนังสือถังขยะแล้วก็ชั้นวางรองเท้าอ่าที่เด็กมาดูนะข้อที่หนึ่งพร้อมกัน ข้อที่หนึ่งแผนผังนี้แสดงตำแหน่งสิ่งใดบ้างเมื่อกี้เราเห็นอะไรบ้างเราก็ต้องเขียนลงไป มีอะไรในแผนผังเมื่อกี้บ้าง เด็กดูของเด็กเอง อ่าดังนั้นเราก็จะใส่คำว่า โต๊ะครูอ่าเราก็ใส่ได้เลยว่ามีกระดานดำ มีโต๊ะครูอ่าอย่างแรกกระดานดำอ่าข้อที่หนึ่งเด็กก็เขียนเลยกระดานดำ อ่า มีกระดานดำหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วก็มี โต๊ะครู โต๊ะไม้ตีนะไม่ใช่ตัวเลขแปดโต๊ะครู อ่า แล้วก็โต๊ะนักเรียนเราก็เขียนแบบนี้ได้ เขียนลงไปเลยลูกมันมีสองสามท่านให้เขียนพอ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดของเรา
แต่ว่าหน้านี้ผมยังไม่ได้ทำ
แสดงว่าหนูไม่ได้มาไงลูก
ผมทำแล้ว
เออเพื่อนทำหมดแล้วบางคนก็ทำเห็นไหมเออ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเขียนเลขเล็กลูกไม่ต้องเขียนเลขหนึ่งตาม เด็กๆไม่ต้องเขียนเลขหนึ่งตามนะเพราะว่าเราเขียนมาแล้ว
ผมอยากว่า
เขียนได้หมดเลยมันเป็นข้อเดียวกัน อ่าแล้วก็มีถังขยะ มีถังขยะ มีประตู ไม่ต้องเขียนเลขหนึ่งนะเพราะว่ามันมีข้อกำกับไว้แล้วแต่ครูเขียนให้ดูเพราะว่าเราไม่ได้ ตัวโปรเจคเตอร์เราพัง ประตูแล้วก็มีหน้าต่างเนี่ยมันเยอะ ที่เราเห็นเมื่อกี้นั่นคือข้อมูลที่เขาให้มาในแผนผัง จะเป็นสถานที่สำคัญสำคัญนะ หน้าต่าง ชั้นวางรองเท้า รองเท้า แล้วก็หนังสือชั้นวางหนังสือ ดังนั้น อ่า ดังนั้นข้อที่หนึ่งก็แค่นั้นเห็นไหม ดูแบบฝึกหัดของเด็กเลย วันนี้ ขออนุญาตเขียนหน้าห้องเพราะว่าโปรเจคเตอร์เราไม่ติดอ่า ดังนั้นสามารถเขียนได้เลยเดี๋ยวจะสังเกตว่ามันมีจุดไข่ปลาให้หลายจุดนะดังนั้นเขียนตัวให้มันพอ
ตอนแรกตอนนั้นไม่
ใช่ไหม
แต่ว่าเราไม่เห็นค่ะ
เอาเขียนเลย
ผมเขียนแค่หลักค่ะ
นี่ ย้ายตรงนี้ ย้ายไปเขียนก่อนนะ
ผมเขียนแค่หลักค่ะไม่มีอย่าง มันไม่มีถังขยะ ไม่ได้
ทำไมจะไม่มีถังขยะ อ๋อถังขยะถังขยะเก่งมากของเขา อ่า เด็กๆสังเกตว่ารูปนี้ทำไมบางคนไม่ได้ทำเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนออนไลน์ใน YouTube ถ้าใครเข้าเรียนแสดงว่าคนนั้นได้วาดรูป ถูกเปล่าเออเห็นไหม
ที่จะว่าจะ
ไม่ได้เขียนหมายเลขหนึ่งตามครูครูแค่บอกว่าคำตอบหมายเลขหนึ่ง
แต่ก็มีที่เข้าเรียนแต่ก็ เพราะว่าตอนนั้นไปจัดไฟ
อ่าเห็นไหมอันนี้ข้อหนึ่งลูกไหม
ไม่ได้เข้าหนูแค่ทำ
อ่า ทีนี้น้องแปมดูนะข้อที่สอง เด็กๆคิดเด็กๆดูดูแผนผังของตนเองว่าบริเวณหลังห้องเรียนมีสิ่งใดบ้าง อ่าน้องแบมเห็นสิ่งใดบ้างอยู่หลังห้องเรียนลูก เด็กๆเห็นสิ่งใดบ้างอยู่หลังห้องเรียนในแผนผังของตัวเอง อ่าเก่งมากมีถังขยะมีอะไรอีกน้องแบม
กระเป๋าที่
ที่วางกระเป๋าไม่มีในห้องมีดูของตัวเอง
ที่วางหนังสือ
ชั้นวางหนังสือเห็นไหม
รองเท้า
แล้วก็ชั้นวางรองเท้ามีสามสิ่งเก่งมากเลยที่เราเห็นใน ในแบบฝึกหัดของเรา มี ชั้นวางหนังสือ
ผู้ผมฉันมีไปดูไหม
มีชั้นวางหนังสือแล้วก็รองเท้า แล้วก็ถังขยะ ไม่ต้องเขียนหมายเลขตามครูเพราะว่าครูเขียนให้รู้ว่านี่คือคำตอบของข้อที่หนึ่งนี่คือคำตอบข้อที่สอง อ่าแล้วก็เป็นถังขยะ ตอบก็ตอบบรรทัดใหม่เลยลูก
มันมีจุดไฟบ้านสามบรรทัด
ใช่มันมีข้อหนึ่งจุดไฟฟ้าสามบรรทัดส่วนข้ออื่นก็มีให้แค่หนึ่งบรรทัดหนึ่งบรรทัดเองชัดเจน อ่าไม่ต้องเขียนเลขหนึ่งเขียนทำไมเห็นไหม นี่ตรงนี้มันมีให้เขียนอีกข้อหนึ่งมีสามบรรทัดให้เขียน อ่า น้องปานไม่ต้องเขียนเลขหนึ่งเลขสองครูบุ๋มแค่บอกว่านี่คือคำตอบของข้อหนึ่งน้องปานก็เริ่มตรงนี้เลยตอนน้องปานจะมาเขียนคำตอบข้อสองน้องปานก็เริ่มตรงนี้เลยไม่ต้องเขียนเลขสองให้นี่ไงให้ หนูเขียนหนังสือใหญ่ใช่ไหม เห็นไหมหนูเขียนหนังสือใหญ่มันจะพอได้ยังไงเดี๋ยวลูกเอาเขียนมา
ก็ตอบหรือยัง
อ่าข้อสอบไปแล้ว อ่าทีนี้เด็กดูแผนผังของตนเอง สิ่งใดอยู่ใกล้โต๊ะครู
นักเรียน
เออเออเออสิ่งใดอยู่ใกล้โต๊ะครูวิภาวี
กระดาน
อ่ามีกระดานดำแล้วก็มีอะไรอีกอันหนึ่ง
โต๊ะไฟ
เออเก่งมากเลยมีกระดานดำอย่างแรกที่อยู่ข้างหน้าห้อง
โต๊ะไฟ
ไหนโต๊ะฝ่ายอะไร
หน้าต่าง
กระดานดำกับหน้าต่างแค่นั้นเอง
จะอยู่ข้างหนึ่งเลย
อ่า
เออ
ไม่เป็นไรลูก
ก็สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูให้เวลาเพื่อนเขียนก่อนนะน้องแบม อ่า ถ้าข้อสี่ ข้อสี่ให้เด็กสังเกตรอเพื่อนนะ ให้ดูในแผนผังของตนเอง เขาถามว่าสิ่งใดอยู่ทางทิศใต้ของโต๊ะภูผา โต๊ะภูผา เห็นโต๊ะภูผาไหมลูก สิ่งใดอยู่ทางทิศใต้ก็คืออยู่ข้างล่างโต๊ะภูผาก็คือโต๊ะใคร โต๊ะใคร
โต๊ะลูกเกด
ไหนไม่มีชื่อลูกเกดเลย
โต๊ะลูกเกด
นี่ไงอยู่ข้างล่างโต๊ะภูผาก็คือใครดีนี่โต๊ะภูผาอยู่นี่
โต๊ะอาชี
อ่าโต๊ะอาชีพเราก็เขียนแค่โต๊ะอาชีพเฉยๆนะ
โต๊ะอาชี
ข้อสี่สั้นๆโต๊ะอาชีพ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง ออ่านชอช้างใส่อ่านว่าอาชีอ่าวันใหม่ก็ตอบข้อสี่เลย อ่า แบมอ่าน้องแบมข้อสี่นะสิ่งใดอยู่ทางทิศใต้ของโต๊ะภูผาก็คือโต๊ะอาชีเด็กๆเก่งมากเลย เดี๋ยว ให้เวลาเพื่อนเขียนก่อนนะ อ่าเด็กๆทีนี้เด็กๆดูข้อที่ห้านะ ข้อที่ห้าเขาถามอยู่สองคำถาม คำถามแรกเขาถามว่า โต๊ะใครอยู่ใกล้โต๊ะครูวิภาวีมากที่สุด อ่า
โต๊ะฝ้ายค่ะ
ฟอ รอฝายฝายไม่โท ฝ้ายอ่าดังนั้นก็คือโต๊ะฝ้ายอ่าน้องแบมเขียนเลยก็คือโต๊ะฝ้ายอยู่ใกล้โต๊ะครูวิภาวีมากที่สุดก็คือข้อห้า โต๊ะฝ้ายใช่ไหมลูก อ่า แล้วก็จะมีอีกข้อหนึ่งข้างล่าง ว่า ทีนี้โต๊ะใครอยู่ไกลโต๊ะครูวิภาวีมากที่สุด เออเก่งจังเลย แสดงว่าเด็กๆดูแผนผังเป็นแล้ว เด็กๆรู้ว่าโต๊ะปัญญาอยู่ไกลโต๊ะครู วิภาวีมากที่สุดเด็กๆก็ตอบโต๊ะปัญญาอีกบรรทัดหนึ่งอ่า ตอบให้ตรงตอบให้ตรงอันนี้นะลูก ตรงบรรทัดโต๊ะปัญญา ปัญญาใช้ยอหญิงสองตัว โต๊ะก็คือไม้ตีก็คือเลขเจ็ด อ่า บางคนเขียนเป็นไม้แต่คูดูดีๆนะลูก อ่า ใช่ไม้แต่คูคือเลขแปดอันนี้เลขเจ็ดก็คือไม้ตรี ใช่ ฮะ เสร็จแล้ว นั่งก่อนลูก มีเร็วๆลูก เสร็จแล้ว อ่า น้องแบม ถ้าน้องแบมเสร็จแล้ว วิชานี้คุณครูบุ๋มขอจบการเรียนไว้เท่านี้นะลูก แล้วเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ